คือถ้าจะสวยขนาดเนี้ยเอาตังค์พี่ไปเลยครับ นี่คือ Posee รุ่น Cash Cow นะครับ รุ่นอุ้งเท้าแมวสุดฮิตในอดีตนั่นเอง ตอนปี 2024 ปีที่แล้วเนี่ย ตอนนั้นสีช็อกโกแลตนะครับ ฮิตมาก เติมของเมื่อไหร่หมดทุกรอบ แต่ยะกดทันนะครับ ได้ใช้มาปีหนึ่งบอกเลยติดใจและชอบมาก แล้วปี 2025 ปีนี้นะครับเขาออกสีใหม่เป็นสีแดงแบบนี้มาให้เนี่ย สวยละมุนถูกใจมากๆ อดใจไม่ไหว กดสิครับ รออะไร ยะชอบบริเวณอุ้งเท้าของเขาตรงนี้นะครับ มันสมกับชื่อจริงๆนะ รุ่นอุ้งเท้าแมวนะครับ มันนุ่มนิ่มนะครับ ใส่สบาย ไอเราเนี่ยเป็นสายวิ่งสายออกกำลังกายใช่ไหมครับ ซ้อมมาเหนื่อยๆเนี่ยได้รองเท้าแบบนี้มาช่วยเนี่ย recovery ได้ดีมากๆเลยนะ บริเวณปลายเท้าตรงเนี้ยมีการยกนูนสูงขึ้นมาลักษณะนี้นะครับ ป้องกันการเตะโต๊ะได้ดีเลยนะ ตัวน้องเขาเนี่ยทำจากวัสดุ EVA คุณภาพสูงเลยนะครับ บิดบิดบี้บี้งองอยังไงเนี่ยก็คือไม่เสียรูปเลย แถมพื้นเนี่ยมีกันลื่นมาให้แบบนี้ด้วยนะ ดีเลยครับ ปลอดภัยเลย ในตะกร้าที่ปักให้ตรงนี้นะครับ เป็นร้าน Posee แท้ ลองกดไปดูนะครับ ลองกดไปอ่านรีวิวดูก่อนก็ได้ มีให้เลือกหลายสี มีให้เลือกหลายไซส์นะครับ ถ้ายะแนะนำเนี่ยยังไงกดตรงไซส์ไปเลยก็จะพอดีนะ สีแดงสุดฮิตตัวเนี้ยของหมดไวมากเลย ตอนเนี้ยร้านเติมของแล้วยังไงรีบหน่อยนะครับ กดไปได้เลยตะกร้าตรงนี้ครับ ยะทิ้งพิกัดให้แล้ว